ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ข่าวด่วน พื้นที่สีแดง สิบสี่ จังหวัด รับมือฝนตกหนักคืนนี้ พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติในช่วงเย็นของวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด เมษายน โดยล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ สิบแปด นาฬิกา กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือน แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกาของวันอาทิตย์ จนถึง สิบแปด นาฬิกาของวันจันทร์ บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยสูง พื้นที่สีแดง เน้นบริเวณจังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ เลย หนองบัวลำพู ชัยภูมิ ขอนแก่น ลพบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี นครราชสีมา พระนครศรีอยุธยา ส่วนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลาง พื้นที่สีเหลือง เน้นบริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา ลำปาง แพร่ สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร นครสวรรค์ อ่างทอง สิงห์บุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด สระแก้ว บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี อำนาจเจริญ ยโสธร ร้อยเอ็ด มหาสารคาม มุกดาหาร กาฬสินธุ์ นครพนม สกลนคร อุดรธานี หนองคาย และบึงกาฬ ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงในคืนนี้ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ